สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะไปเล่นเกม GTA 3 ในตอนที่ 6 ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับมาโอเค เปิดตอนที่ 6 มาก็ล่อกันเลยครับเอาไงต่อกันต่อไหมพวก ฉันจะยืนดูแบบนิ่งๆอ้าวไม่เอากันแล้วเหรอ ฮะได้สิ ฉันขอคนละหมัดไว้แจกคนละหมัด แจกคนละหมัด จะหมัดจะมวยเตะเตะฮะพนมหมวกเอ้ยอร่อยอร่อยเตะเตะเตะล่วงไปซ้ายเวน เมื่อกี้ยังต่อยกันอยู่เลย เปิด part มาต่อยกันโอเค เฮ้ย ขึ้นไงวะ เฮ้ย เย็ด สวยแล้ว โดดไป เอื้อ มาโดดไปก็พอได้อยู่ ไปภารกิจของโจซาวาโตเล่กันครับ มีเพจเจอ เข้ามาครับ แต่เรายังไม่สนใจ เลยไป ภารกิจของโจอี้ซาวาโตเล่กันก่อน เดินซ้ายไป โอเคครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อยู่ด้านหน้านี่เอง ขออภัยครับ เสียงเปลี่ยนแล้วครับ เป็นหวัดครับ อากาศเปลี่ยนครับ ไปลุยต่อเลย เดี๋ยวซ้ายไป โจอี้ซัลวาโตเล่ นั่นเอง มา เฮ้ย จอดครับจอด ไป มา เฮ้ย6 โมงถึงบ่ายโมงแล้วโอเค ต้องไปนอนก่อนสินะ นอนไหม โอเค ไม่ต้องนอนแล้วโหลด save ใหม่แล้วครับ ถ้าขับไปก็เสียเวลา โอเค โหลด save ใหม่ นอนให้ถึง6 โมงครับ นอนอีก6 โมงเช้าครับ save โอเค เช้าไหม6 โมงไหม เฮ้ย ขับรถไปก็6 โมงพอดีเพื่อน โอเค ไปครับ ทำไม เลยเลือดเต็ม 100% เหมือนเดิม ที่เกตขับกลับมานอนครับ เราต้องใช้วิธีนี้ไป โจซาวาโตเล่รอเราอยู่ ไปครับ ขยายกล้อง ขยายมุมกล้องก่อน ชึบ ชึบ โอเคครับ เฮ้ย รถตู้ เกือบไปแล้วเพื่อน รถซ้ายไป แปโจซาร์โตเล่ เฮ้ยเบรกเบรกเบรกรอรถตู้กลางลำไปเลย สวยครับ เลี้ยวขวาไป บ้านโจอยู่ใกล้สอนอแล้วครับ มาอย่างงี้ ไป เลี้ยวขวาไปก็เจอแล้ว จอด ไป7 โมงพอดีครับ The Getaway
What a ride she's gonna be, huh?
เฮ้ย ฉันมีงานให้ นายทำอ่ะโอเค
All right, listen. Get some wheels to the safe house at St.
นายควร ต้องขับรถไป เกตเวย์
Mark's and pick up a few friends of mine.
หารถสี่ประตู ไว้นะ
They're hitting the bank and they need a driver.
ไปรับเพื่อนฉันที่นั่น
I gave my word that you were the man, so don't screw this up.
เพื่อจะไปทำการ ปล้นธนาคาร
Get them to the bank before 5 o'clock.
เขา ต้องการคนที่ขับรถเร็ว
Not a minute after.
โอเคไปให้ถึงที่นั่นภายใน3 นาทีนะโอเคครับ หารถสี่ประตูไป รถไหนล่ะสี่ประตู เรากระบะไปหารถก่อนเกตเวย์อยู่ตรงนู้นครับ บนต่อหน้าตำรวจเลย รอรถตำรวจเลยไหมสี่ประตูแรงด้วย ไป safe house ที่เกตเวย์หารถสี่ประตูก่อน ฉันจะหารถไหนแรงๆได้อะ เฮ้ยรอไป3 คนเลย เขาต้องการคนขับรถเร็ว แท็กซี่ เดี๋ยวก็เจอครับ ใกล้ถึงเดี๋ยวก็เจอเฮ้ยจะโดดมาหารถทำไมโอ้โห ใกล้ถึง safe house แล้วหารถแรงๆก่อน เฮ้ยฮัมวี่รถฮัมวี่ดีกว่าสี่ประตูเหมือนกัน เฮ้ยขอโทษทีครับคุณตำรวจโอ้โห นี่ จอด ขอยืมรถหน่อยพวก เฮ้ย ไปครับ อุกอาจมากปนอุกอาจมาก ปนหน้าสนอครับ เดี๋ยวขวาไป เอียดเอียด มีคนมาครับปล้นรถอ่ะ เป็นชายผิวขาว สวมเสื้อฮู้ดสีดำไม่ใช่เสื้อฮู้ดกับเสื้อหนังสีดำ สนใจครับ ได้รถสี่ประตูแล้วเฮ้ย รถ คันนี้ รถแฮมเมอร์เบดิฟ ไปรับที่ safe house เพื่อจะไปทำการปล้นธนาคาร โอเคจอดเฮ้ยต้องหนีตำรวจให้พ้นก่อนวะ เยสเสียเวลาเลยรู้งี้เข้าอู่ทำสีก่อน อย่าให้ติดคดีเฮ้ย ตำรวจจะหายแล้วโอเค อ้าวตอนแรกจะหายแล้วคดีขึ้นเลยเย็ด ทำสีก่อนก็ได้เพื่อน เสียเวลาหน่อยครับ เรืออูทำสี เลี้ยวซ้ายไปเพื่อนเฮ้ยหายพอดีว่ะโอเค ต้องไปแล้ว ขับดีๆอย่าให้ติดคดี ทางลัดก็ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวรถคว่ำจะต้องหารถใหม่ ไป แล้วพวกมันไปปล้นธนาคารนะครับ ว่าไงลุงหลบผมดิ อ๋อต้องบีบแก โอเค ขอโทษครับ ไปธนาคารกลางเมืองนะอ๋อไม่ใช่ ตำรวจครับ รับดาวต้องบีบแตรครับ ไปกันเลยพวกจนพร้อมแล้ว นอนเส้นนี้ปิดกันไปได้ ชนไปเฮ้ยเกือบคว่ำ รับไปปล้นธนาคารนะครับ รถหน่อยคนตำรวจผมจะไปปล้นธนาคาร ไป ใกล้ถึงแล้วพวก เฮ้ยเบรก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  ดูขวาไป มาซ้ายไป จอดธนาคารกลางเมืองจอดรอที่นี่นะ เดี๋ยวฉันปล้นธนาคารก่อนโอ้ยทำไมรถกับเฮ้ยเดี้ยงไปคนนึงว่ะรีบวิ่งเข้าไปพวกจอดกลางลำให้เลยครับ เฮ้ยอยู่เฉยนะส่งเงินมาให้หมดได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงอะไรไปเต็มเลยครับ โอเค กลับรถให้พร้อมครับเรียบร้อยแล้ว รีบไปแล้วมีโจรปล้นธนาคารมา3 คนรีบไปกันเร็ว ก็เดินต้องลบดาวก่อนนี่ไง เร็วๆเข้า ลบไปเลย2 ดาว เอียดเอียดลัดเข้าไปในบ้านไปเลยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจยิงเราอะ ดิฟดิฟ เข้าอู่ทำสีแล้วแต่ตำรวจจะมา ไป โอเค ผ่านรอดแล้วครับ เฮ้ยก็จะหนีตำรวจรอดนะ โอเค ไปส่งชั้นที่ safe house ที่เก่าสีดำด้านสวยมากเลยครับ โอเค ส่งพวกมันอุ้ย รอไปแล้วขับรถยังไงวะเนี่ย ฉันเพิ่งทำสีมาเอง เอ้ยตำรวจอยู่ด้านหน้าเหยียบคนต่อหน้าตำรวจเลยวะ เฮ้ยไปไปไป ทิ้งระยะห่าง หลบหน่อยคุณตำรวจผมเพิ่งไปปล้นธนาคารมา จอด โอเคลงรถครับ ขอบใจมากนะโอ้โหนายขับรถได้ยอดเยี่ยมมาก ได้30,000 ดอลลาร์นะครับ สุดยอดมาก ครอสสปีดสมชื่อจริงๆ มา ไป save ก่อนแล้วกัน มีเพจเจอเข้ามา เอมอสเซคิริคามาหาฉันหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยที่อู่เฮ้ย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 เกือบไปแล้วเพื่อน เอาซ้ายไป เดี๋ยวฉันจะขอ save ก่อนเดี๋ยวฉันจะมาล่าแก ไอ้พวกโง่เว้ย ลองขึ้นรถไฟไปลงสถานีอื่นดีกว่า แล้วรถไฟขึ้นได้ไหม save ก่อน เบรกเบรก รถตู้ไปแล้วเอารถแฮมวี่มาจอด ไป cross speed สมชื่อจริงๆ save ก่อน กันเหนียวครับ ไป โอเค จอดไว้นี่แหละไปหา ขึ้นรถไฟฟ้ากัน ทำไมที่นี่มีแต่รถตู้วะไม่มีใครขับรถอื่นบ้างเหรอ พระเจ้าช่วยสิกล้วยทอด เฮ้ยขอยืมรถหน่อยเพื่อน รถตู้วะ ขอยืมรถหน่อยพวก แกงไทยแอดเหรอ <laughs> ไปได้หมดแล้วครับ มีรถไฟมาจอดไหมเฮ้ยเลยแล้ว พวก เราขึ้นรถไฟที่ผมอยากขึ้นรถไฟครับว่าจะได้ไหม งั้นเจอเป็นหนึ่งโฮมรันขอหวดหน่อยแล้วกันเถอะ เปิดถุงปลาก่อนถุงปลา ขอหวดหน่อยป้า ว่าไงเอ้ยว่าไงว่าไงว่าไงฮะ แบบคลาสสิก ต้องใช้แบบเบสบอลแบบคลาสสิก นี่ไทแอดวะ ไทแอดมีปืนวะ เฮ้ยบัง เอ้ยยิงเฮ้ยขึ้นรถไฟดีกว่า มันจะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ เย็ด เฮ้ยขึ้นรถไฟซะหน่อยครับ ไปแล้ว เฮ้อทิ้งฉันไว้ทำไมเนี่ยกลายเป็นหมาป่าเดียวดายไปเลย เฮ้ยว่าไงเพื่อน ขอปรับแบบ auto lock on ก่อนดีกว่าโอเค ปึ๊บ ไปคลาสสิก มีฟรีแล้วมา ไทแอดเหรอไทแอดเหรอเฮ้ยไทแอดอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ซับโย ว่าไงซับโย วะ โอเค เก็บปืน อ่ะ รอรถไฟดูเมืองได้สิว้าวมันช่างตื่นตานะเหลือเกิน วิ่งหนีเร็วโอเคครับในตอนที่6นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่7ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ